ยังจานเต๋าเอาไว้แต่เห็นผู้สาวยกมือแล้วเนาะ
หมอลำโสดเนาะ คนโสดก็ธรรมดาล่ะเนาะ
อาจารย์นักดนตรีวงนี้จะเป็นจังใดดอก
เป็นหยังล่ะ
เป็นตาเชื่อใจบ่ได้เด้อค่ะ
อาจารย์เกิดเพิ่นมั่นใจบ่ลูบหนวดรวยรวย
โอ้ยเนาะ
มายามพี่น้องทั้งคำเสนพี่น้องทั้งชุมสร้างพลพิสัย พี่น้องทั้งสปปลาวก็มาหลายได้มื้อนี้
ค่ะ
อยู่แก่ทั้งใดแน่อีหล่ะเอิ้นหาพี่หาน้องทั้งลาวแน่
จึงกาไม่เอาบังกะเอิญ
อันนั้นคอมเมนต์อุ้ยไปดูหลายเลยทักทายพี่น้องทั้งคอมเมนต์แล้วมาได้นี่พี่น้องทั้งลาวมา
จึงกาไม่เอาพร้อมก็โอนนะจ๊ะพ่อจ๋า
โอนได้ที่ไหน
กรุงไทยอยู่สแกนได้ค่ะ
โอน สแกนก็ได้สิอุ้ยมันก็มาตรฐานแต่ว่าเสมอนี่
โอ้ยหวยกระถือน้ำอีหลาสนอกโอ้ย
แสดงว่าอุ้งอิงแสดงว่าอุ้งอิงเป็นเจ้าแม่ที่สัน
ว่าแม่ว่าแม่ถึงน้ำลาละคือบ่ถือสั่น
ก็ถึงแล้วจะของสื่อหลายตัวมันเนอะ
โอ้ยแม่นบอกค่ะท่านนี้ก็มีแต่ผู้งามๆเนี่ยพ่อสังพ่อและสังเกตเบิ่งพ่อยุทธมื้อนี้
เป็นหยัง
คือแต่งตัวรอๆซะเนาะปกติพิธีกรทางนี้เพิ่นสิบ่แต่งตัวเด้อค่ะ
คนมัน
แต่มาถึงหนองคายวันนี้แต่งตัวตั้งแต่4โมง
ว้ายพ่อมานอนตั้งแต่วัดเห็นไหมเนาะเอาเจ้าของหมายเลขทะเบียนบน9990หนองคาย ไปยับรถไหนเราเนี่ยสิเมียบ้านดิเอาสิเมียยังไว้แท้
อันยับรถในเด้อจ้าเด้อผู้ใดว่ายับรถระวังกลับบ่มีล้อรถเด้อค่ะ
9990หนองคายไปหารถกันเด้อ
แม่จ๋าแต่เลขหนู
ว่าบอกเลขอีแม่แน่มาตีโอ้ยเนาะ
แม่อย่าลูบมือหนูแห้งไรเด้อค่ะ
เป็นหยังล่ะ
อันบีบีหนูล่องไว้หนูล่องพื้นอันบีบีผิวไว้
แมน
อีแม่ถูออกเขาก็เห็นความโปของหนูละเนาะ
ไม่หยังดอกละ
อันคือมักถูแทนิ้วนี่
เอามันเป็นจังได
เบิ่งมานะมันมีเลขตัวไหนในนี่อีแม่เห็นบ่ เห็นบอกหนูได้เด้อเดี๋ยวหนูสิไปซื้อน้ำเพราะได้รวยน้ำแน่
พูดป้าก็ได้รวยน้ำแน่เพิ่นน่ะ
เอ้ยอย่ายิ้มหน่อยยิ้มใหญ่แม่อาจารย์เก้อ
โอ้ยธรรมดาไม่เคยเห็นอาจารย์เกื้อลูกปากจังเดียวเนี่ยแสดงว่ามันนี่ถูกเลขแล้ว
บ่กล้าเขาใกล้แล้วดอกเสนอาจารย์เกิดคำว่าโลก
เป็นหยังเอาลูกไส้ใครได้เลย
ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ FC นานาเวทีเด้อค่ะเด้อที่ให้กำลังใจสาวหน่อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้เด้อค่ะมื้อนี้เสียงหมอลำอาจสิแหบในจักหน่อยเด้อค่ะเด้อโดยเฉพาะอีหลาฝุ่นด้านหน้าเวทีลุยงานหลายเนาะค่ะเนาะบ่มีมือได้พักผ่อนอีแม่ก็อย่าว่ากันเด้อจ้าไปอาจารย์ไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวหนูเดินไปหานะ ห่วยด้านหน้าเวทีก็มีแต่วัยสรุ่นแท้
รุ่นใด โอ้แม่นอีหลีซะแล้ว
รุ่นใหญ่ได้อพ่อ
เออ ถ้าพ่อจันเกิดลูกปากขึ้นเลยไหม
แม่จ๋าถ้าหนูได้แบงค์เทาๆหนูมีกำลังใจทำงานเลยนะจะบอก จับได้ค่ะแม่แต่ว่าอย่าดึงหนูนะจ๊ะ เป็นเพลงหยังละบัดนี้
โอ้ยเพลงหยังละบัด
ข้าแต่โซเลน้ำเล่าลืมจ่อย
ลองมาแต่ไปจันพ้น
คือใจสิขาด หักคำได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับว่าอุตส่าห์พอ คือบ่เคยสมปรารถนา ผูกไฟสายแม่นผูกแขนมนต์พลา เหตุผลด้วยความเจ็บกินหันด้วยน้ำตา ให้ได้สมใจผู้ข้าได้เด้อจ้า สาธุ ขอให้เฮาสองคนได้สมหวังกันในชาตินี้เด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่สมหวังในความรักก็ขอให้มีความรักเข้ามาเด้อจ้าขอบคุณคุณแม่ด้วยนะจ๊ะ
กไก่จอจาน6270ขยับรถด้วยนะครับ
โอ้คันตำอีกกติใจอ่อนตอนเฮ็ดให้อาวรณ์หำฮ้อนบ่สวงคือจังหักถือบ่วงคือจังมีบ่วงมาพ้องใจโอ้ดอกว่าผู้ใดลิขิตหรือเคยเหตุผิดไว้แต่ศาสตร์ใด หากแปรลมแปรตายก็ยังห่างป่า หากันบ่ทุกศาสตร์แต่ก็อาจสุยกันทุกห้องได้แค่หา ได้แค่พบแต่ก็จบด้วยการจากลา หากเป็นหรือสายแนนหรือว่าเป็นย้อนบุญพลา ขอนำได้บ่ท่านเทวดาซอยเรียกคำว่าสมหวังมานำได้บ่เตรียมตัวนะจ๊ะ คือใจสิขาด ได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับว่าอุตส่าห์พอ คือบ่เคยสมปรารถนา ข้างซ้ายแม่นผูกแขนพลา ด้วยความเจ็บกิน ด้วยน้ำตา ให้ได้สมใจผู้ข้าในเด้อจ้า แม่จ๋า แม่จ๋า หากันบ่ทุกชาติ แต่ก็ขาดสุยกันทุกคน ได้แค่ฮัก ได้แค่พบ แต่ก็จบด้วยการจากลา ถ้าเป็นคือสายแม่ หรือว่าเป็นย้อนบุญพลา ขอนำได้บ่ท่านเทวดา ซอยแยกคำว่าสมหวังมาได้บ่ คือใจสิขาด ได้แค่ฮักแต่บ่ได้ห่วง บ่แฟนบ่ได้กอดได้สวม บ่สมกับว่าอุตส่าห์พอ คือบ่เคยสมปรารถนา ผู้คอยสาแม่นผูกแขนมนต์พลา เก็บคนด้วยความเจ็บ ทิ่มหันด้วยน้ำตา ให้ได้สมใจผู้ข้าเด้อจ้า ขอบคุณคุณพ่อด้วยนะจ๊ะ มีความสุขหลายๆ นะแม่เด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะจ๊ะ แฮปปี้ในการเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะแม่เด้อ อยู่นำกันจนสอดแจ้งเด้อค่ะ ขอบพระคุณที่อยู่เคียงข้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะจ๊ะ หากอีพ่ออีแม่ทุกคนเด้อจ้า เด้อ เอาได้ใส่กันลองเด้อจ้า คือใจสิขาดฮักคัก